บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง การจัดการกับความลังเล และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สุภาษิตบทที่สาม ข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สาม ข้อที่ห้าถึงข้อที่แปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้า และหันจากความชั่วร้าย การกระทำเช่นนี้ จะเป็นที่ชุ่มเนื้อของเจ้า และเป็นที่ชื่นฉ่ำแก่กระดูกของตน คุณผู้ฟังครับ เราอาศัยอยู่ในโลกที่มีตัวเลือกมากมาย ตั้งแต่กระดาษเช็ดมือไปจนถึงประกันชีวิตนะครับ ในปี สองพันสี่ นักจิตวิทยาที่ชื่อแบร์รี่ ชวาร์ตได้เขียนหนังสือที่ชื่อความขัดแย้งของการมีตัวเลือก ซึ่งเขาโต้แย้งว่า แม้เสรีภาพในการเลือกจะมีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเราก็ตาม แต่การมีตัวเลือกมากเกินไปอาจจะกลายเป็นภาระ และก็ทำให้เกิดความลังเล นะครับการเลือกซื้อกระดาษเช็ดมือนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อเราน้อยแต่ความลังเลอาจทำให้เราอ่อนล้าได้เมื่อต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่ส่งผลอย่างมาก ต่อวิถีชีวิตของเรา แล้วเราจะเอาชนะความลังเลใจและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจในการดำเนินชีวิตเพื่อพระเยซูได้อย่างไร คุณผู้ฟังครับ ในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระคริสต์การแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าจะช่วยเรา เมื่อต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากนะครับเมื่อเรากำลังตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องใดในชีวิตไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม พระคัมภีร์ได้สอนเราว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราพึ่งพาวิจารณญาณของตนเอง เราอาจจะสับสนและกังวลว่าจะพลาดรายละเอียดสำคัญไป หรือตัดสินใจผิดพลาด นะครับแต่เมื่อเราแสวงหาคำตอบจากพระเจ้าพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น นะครับพระองค์จะประทานความกระจ่างและก็สันติสุขแก่เราขณะที่เราตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราล้มเลิกหรือว่าหนักใจ เมื่อเราจะต้องตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับเราสามารถที่จะพบกับสันติสุขได้ในสติปัญญาและทิศทางที่พระเจ้าทรงประทานให้ เมื่อเราทูลสิ่งที่เรากังวลต่อพระองค์ในการอธิษฐาน คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า มีเรื่องสำคัญใดบ้างที่คุณต้องตัดสินใจเมื่อเร็วๆนี้ นะครับ คุณอาจจะแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าผ่านคำอธิษฐานพระคัมภีร์และคำปรึกษาจากผู้เชื่อคนอื่นได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงมีคำตอบสำหรับทุกการตัดสินใจของข้าพระองค์ ขณะที่ข้าพระองค์แสวงหาปัญญาจากพระองค์ ขอทรงโปรดประทานความกระจ่าง และกำลังที่ข้าพระองค์จะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ พร้อมกับพระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยว มานาประจำวันก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ติดต่อไปยังทีมงานของเราได้ นะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ ร้องทูล ด้วยคำอ้อนวอนจิตใจ ไม่อ่อนระอา พระบิดาทรงคอยฟัง ด้วยใจ ที่ขอพระคุณ ทุกเวลา จึงมีความหวัง ปล่อยภาระวาง ฝากชีวิตในอ้อมแขน ของพระองค์ เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ หัวใจ ทอมลงเชื่อฟัง ยอมรับ พระองค์ทุกทาง สันติสุขครอบครองใจ พระองค์ ทรงมีแผนการทุกทุกอย่างทรงจัดเตรียมไว้ ภาระมากมาย ฝากชีวิตและความหวัง ในพระองค์ เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ หัวใจ ทอมลงเชื่อฟัง ยอมรับ พระองค์ทุกทาง สันติสุขครอบครองใจ พระองค์ ทรงมีแผนการทุกทุกอย่างทรงจัดเตรียมไว้ ภาระมากมาย ฝากชีวิตและความหวัง ในพระองค์